สวัสดีครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจสำหรับ EP ที่ 4 ในวันนี้ หัวข้อที่น่าศึกษา วิเคราะห์ในเรื่องทำไมพระอริยสงฆ์จึงมีแค่ในพระพุทธศาสนา เราจะมาหาข้อมูลและศึกษาวิเคราะห์ในเรื่องนี้กันครับ ต้นเรื่องและคนที่เป็นคนสงสัยในเรื่องนี้ เกิดขึ้นก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน หรือหากพูดภาษาชาวบ้านก่อนจะเสียชีวิต ได้มีนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ชื่อสุภัททะเกิดความสงสัยว่า ในศาสนาอื่นๆ หรือลัทธิอื่นๆ มีพระอริยสงฆ์บ้างหรือไม่ โดยเฉพาะในบรรดาครูทั้ง6เหล่าคณาจารย์ เจ้าลัทธิร่วมสมัยพระพุทธเจ้า ที่เหล่าลูกศิษย์หรือสาวกต่างก็ยกย่อกันว่า เป็นผู้วิเศษ เป็นผู้รู้ เป็นพระอรหันต์ เป็นมุนี มันจะจริงอย่างที่เขาโฆษณากันหรือไม่ จึงปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะถามปัญหานี้ให้หายสงสัย สุภัททะจึงขออนุญาตพระอานนท์เพื่อเข้าพบพระพุทธเจ้า แต่พระอานนท์ห้ามไว้ถึง3 ครั้ง ด้วยเกรงว่าพระพุทธเจ้าเหนื่อยล้ามากเกินไป อีกทั้งพระองค์ก็ใกล้ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าเมื่อทรงได้ยินบทสนทนาระหว่างพระอานนท์กับสุภัททะ จึงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์อย่าห้ามสุภัททะเลย ปล่อยให้เขาเข้ามาเถิด เขาประสงค์จะถามปัญหาด้วยความใคร่รู้ ถ้าตถาคตตอบเขาจะเข้าใจและไม่รบกวนอีก หลังจากพระอานนท์อนุญาตแล้ว สุภัททปริพาชกเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า สุภัททปริพาชกทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บรรดาครูเจ้าลัทธิทั้งหลาย มีปุรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร อชิตะเกสะกัมพล ปกุทะกัจจายนะ สัญชัยเวลัฏฐบุตร และนิคนนาตบุตร ครูทั้งหลายเหล่านั้นตรัสรู้ด้วยตนเองตามที่กล่าวอ้างหรือไม่ หรือว่าทั้งหมดไม่มีใครได้ตรัสรู้เลย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สุภัททะ เราจะไม่ตอบเธอถึงครูทั้งหลายว่ารู้แจ้งจริงหรือไม่ แต่เราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ในลัทธิใดมีผู้ปฏิบัติตามอริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์8และดำเนินชอบตามหนทางแห่งอริยมรรคนี้ ในลัทธินั้นย่อมมีพระอริยสงฆ์ที่1ที่2ที่3และที่4ในลัทธินั้น หากลัทธิใดไม่มีผู้ปฏิบัติตามอริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์8ในลัทธินั้นย่อมไม่มีพระอริยสงฆ์ที่แท้จริง คำว่าอริยสงฆ์ที่1 2 3และ4คือใคร คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์นั่นเอง แล้วพระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์8และการปฏิบัติ อันเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ให้แก่สุภัททปริพาชกได้ฟัง และได้ทรงเล่าเรื่องราวของการแสวงหาสิ่งที่ไม่ใช่เป็นอริยมรรคในช่วงการแสวงหาทางหลุดพ้นของพระองค์ สุภัททปริพาชก เมื่อได้ฟังธรรมนี้ก็เกิดศรัทธาแรงกล้า และกล่าวขอบรรพชา พระพุทธองค์ตรัสให้บรรพชา และพระอานนท์จัดการบรรพชาให้ สุภัททะบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติ ไม่นานนักก็บรรลุพระอรหันต์ และนับเป็นสาวกองค์สุดท้ายที่บวชและบรรลุธรรมในสำนักของพระพุทธเจ้า สิ่งที่น่าศึกษาในเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าเน้นการปฏิบัติ และในมรรคอันถูกต้องไม่เสียเวลากับการวิพากษ์ผู้อื่น สุภัททะเป็นผู้ใฝ่รู้และพระพุทธองค์ทรงเมตตาแม้ใกล้ปรินิพพาน ผู้ใดปฏิบัติตามอริยสัจสี่และมรรคมีองค์8ย่อมมีผู้หลุดพ้นจากทุกข์จริงในพระพุทธศาสนานี้ อินเดียถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีศาสนาเกิดขึ้นมากมาย อินเดียในสมัยครั้งพุทธกาลรวมปากีสถาน และประเทศบังคลาเทศ เนปาลเข้าด้วยนะครับ ถือว่าใหญ่มาก แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีคงลัทธิความเชื่อที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่น ศาสนาฮินดู ในครั้งพุทธกาลเป็นศาสนาพราหมณ์ ศาสนาเจน ศาสนาพุทธ ศาสนาซิก และความเชื่อต่างๆ อีกมากมาย กลับไปในครั้งพุทธกาล การถูกวัฒนธรรมของศาสนาพราหมณ์ครอบงำ ก็คือเรื่องอาสมสี่ ข้อว่าด้วยว่าวนปัตเมื่อถึงวัยที่เหมาะสมก็ต้องออกบวช หรือแสวงหาโมกษะ หนทางที่เหล่านักบวชในยุคนั้นต่างก็เชื่อกันว่า จะเป็นหนทางนำไปสู่การหลุดพ้น วิธีการปฏิบัติก็คือการทรมานร่างกายให้ได้รับความลำบาก ทุกวันนี้ในอินเดียเราก็จะพบเห็นเหล่านักบวช เหล่าโยคีต่างๆ ทรมานตนเองด้วยวิธีการต่างๆ แม้แต่เจ้าชายสิทธัตถะก็เคยแสวงหาหนทางนี้ด้วยตนเอง เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค วิธีการแรกกดฟันด้วยฟัน และกดเพดานปากด้วยลิ้นให้แน่น จนเหงื่อไหลออกใต้รักแร้ กระทำอย่างนี้เนืองๆจนได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า เมื่อพิจารณาแล้วว่าหนทางนี้ไม่ใช่หนทางที่ประเสริฐ ก็ทรงเปลี่ยนวิธีการ วิธีการที่สองเมื่อวิธีการแรกยังไม่สำเร็จทรงผ่อนลมหายใจเข้าออกแบบช้าๆ และยืดออกเป็นระยะเวลาที่นานขึ้น จนปวดศีรษะ เมื่อวิธีการนี้ไม่ได้ผลก็ทรงเปลี่ยน วิธีการที่3อดอาหาร จนร่างกายซูบผอม จนเห็นซี่โครงกระดูกเส้นเอ็นตามพระวรกายปรากฏเป็นเส้นน้อยใหญ่ ปรากฏทั่วพระวรกาย เมื่อพิจารณาว่า แม้พระองค์จะทรงค้นหาวิธีการต่างๆ ก็ยังมองว่าการทรมานตนเองก็ยังไม่ใช่หนทางที่จะพ้นจากการหลุดพ้นไปได้ อีกทางหนึ่งคือโยคะ การฝึกใจให้สงบ สองหนทางนี้คือสิ่งที่เหล่านักบวชมักปฏิบัติกันในยุคอินเดียโบราณ แรกๆ เจ้าชายสิทธัตถะฝากตนเป็นศิษย์กับสำนักดาบสทั้งสองท่าน คือ อาราละดาบสกาลามะโคดม และอุดกะดาบสรามบุตร เมื่อศึกษาในสำนักของอาจารย์ทั้งสองท่านในเรื่องการฝึกจิต หรือเรียกว่าโยคะ แต่ก็ยังมองไม่เห็นว่าจะถึงที่สุด พระองค์ก็ทรงหลีกหนีมาฝึกตบะ คือการทรมานร่างกาย เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค การทรมานร่างกายด้วยวิธีแปลกๆ บางก็นอนบนหนาม บางก็ขุดหลุมฝังตัวเอง บางก็ยืนขาเดียวฝึกทำวัดเหมือนคนเปลือย ในพระสูตรชื่อ มหาสัจจกสูตร พระพุทธเจ้าได้ทรงเล่าเองว่าพระองค์ได้ทรงได้ฌานสมาบัติคือ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่รวมเป็นฌานแปดจากสำนักของอาจารย์ดาบสทั้งสองท่าน แต่สิ่งที่พระองค์ทรงต่อยอดจากความรู้จากอาจารย์ทั้งสองท่าน แทนที่จะเรียกว่าฌาน แต่กลับเป็นสิ่งที่สูงกว่าเรียกว่าญาณ เป็นตัวปัญญาที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และกฎของการอธิปัจจยตา ตัวพุทธิปัญญาเหล่านี้ยังไม่เคยมีเจ้าลัทธิคนใด หรือศาสนาพราหมณ์ หรือแม้ในศาสนาเจน ไม่มีใครค้นพบหรือสอนกันมาก่อน ญาณทัศนะนั้นประกอบด้วยปุเพนิวานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ และอาสวัคยญาณ จบลงด้วยการตรัสรู้ในอริยสัจสี่ สรุปพระองค์ได้ความรู้จากฌานในสำนักของอาจารย์ดาบสทั้งสองท่าน คืออุดกะดาบสและอาลาละดาบส ส่วนญาณทรงค้นพบด้วยตนเอง ดังนั้นเวลาใครถามพระองค์ว่า ใครเป็นศาสดาของท่าน พระองค์ก็มักจะตอบว่า ญาณทัศนะนี้พระองค์ค้นพบด้วยตนเองไม่มีผู้สอน องค์ความรู้ที่พระองค์ได้ทรงค้นพบ ก็ได้นำมาเล่าให้สาวกของพระองค์ได้ฟัง และปฏิบัติตามรอยแห่งพระอริยบุคคล ผู้เป็นศาสดา เมื่อองค์พระศาสดาเป็นพระอริยะ บุคคลใดที่เจริญรอยตามคำสอนของพระองค์ และปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนอย่างเคร่งครัด พระสงฆ์หรือสาวก ผู้น้อมเอาคำสอนมาปฏิบัติ ได้ชื่อว่าได้เดินตามรอยบาทแห่งพระอริยะ คือพัฒนาจิตใจให้สะอาด สว่าง สงบ อันเป็นหัวใจของกัลยาณชน ผู้เป็นอุบาสกในพระศาสนานี้เช่นเดียวกัน ขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังกันนะครับ พบกันใหม่ใน EP 5 ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ